เนี่ยทางออกบ้านผือไปบ้านน้องม่วง
สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโคกเขาป่ามื้อนี้มากับ น้องแป้งกันนิกาชาแนลเด้อค่ะ
ค่ะ
สองคน
ถ้าเบิ่ง
เออสิพาน้องมาเลาะอีหยังบุนี่เลาะไปทั่วทีบทั่วแดนเลาะหาแนวกินแนวอยากเพราะว่า บ่าวสุวิทย์ไปใส่อ่ะ
ก็คือไปเกี่ยวเขา
เกี่ยวเข่าขับรถเกี่ยว ก็มีรถเกี่ยวเด้ก่อนว่าสิ
ต่างคนกับต่างเดียวเนาะ
เออ ทางผัวก็ไปเกี่ยวเข่าทางเมียก็มาหากินหาอยาก ไป เบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะ พี่น้องสิได้อีหยังแน่ โอ้ย อย่าตีกัน ห่วย โอ้ย เด้อควรได้บ้ายเห็ดล่ะเห็ดข้าวแป้ง โอ้มือนี่กะ เนาะ ตามเถอะ ให้แต่กินแสบนอนหลับก็พอ นี่เห็ดข้าวแป้ง เก็บให้ในแป้ง สิแกงให้กินน้ำ ช่วงนี้บุญกฐินบ่ท่านเบิดบ่ มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานเด้อค่ะพี่น้องลำลำรวยๆกันสุผู้สุคนผู้ใดเสียงโชคเสียงลาภ
ของมันสูง
ได้แกงละบัดทีนี้ เดี๋ยวสิไปแกงให้พ่อก้ายกินเบิ่งเขาว่าอยากกินแกงเห็ด อุ๊ย มื้ออื่นวันหยุดวันอาทิตย์ ดอกนี้งามคัก เห็ดดินเห็ดแป้ง
ไว้แล้วก็ย่างเนาะ ถ้าตั้งจังซั่นมีแต่ปะย่าง
ก็เรื่องลงกล่อง ถ่ายไปแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ ลืมโจมกล่องไปนำจังซี่นะ พอได้แกงอยู่หวะนี่ บ้านตากแดดบ่ออกติแป้ง
ออก ไปบ่
ห่วยโอ้ยนี่เห็ดเปลือก
มันใหญ่มองได้ตรง
เออ ไป อุ้ยนี่เฮาเก็บตัวนี้ก่อน ถ้าตัวนั้นถ้าไว้ก่อน ถ้าไว้ก่อน
ดอกงามดีตัวละตลอดไปเลย
งามป่ะ
นี่ ตัวนี้มันหล่ม อู้เขาไปทางไหน เป็นหมู่ คือเห็นสมัยตะกี้เนาะมาเก็บอยู่บ้านผือแหม โอ้ยหลายๆ
ฟังไอ้นั่นฟังปลาย่างหน้า
เขาตัดไปเพาะ นี่
เดี๋ยว เอ้ย ยังสีสั่น
มันก็บ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้อง
ตัดเลยเนาะ ใกล้สิลอยกระทงละตัวนี่ วันที่เท่าใดละลอยกระทง แป้ง กำลังเกิด โพด ดอกงามอยู่ เอาสูสิมาหาหยัง สูจั่งบ่เก็บเห็ดนะ <laughs> เห็ดหยังเก็บมาเบิ่ง พี่ กำลังเป็นไข่ตัว มื้อนี้หลงกองยากันยุง ได้แขวนไว้จังซี่เลย คันบ่จูดก็บ่ได้ ยุงหลายคัก ฝนตกมื้อวาน เอ้ย 3-4 มื้อนี่ ฝนตกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็ตกมื้อแฮงมื้อค่อย มันจื้น ยุงก็หลาย แม่นแม่น พอได้แกง กินแกงเห็ดสดๆ หน้าเห็ดสิเบิดนี่แซ่บๆ เออ อุ้ย นั่งละต่อ <laughs> โอ้ย หาเด็กอะ ว่ากำลังสิกินนั่งเก็บเห็ดดอกนี่ อุ้ย จุกเลย ของสิมีแฮง <laughs> จุกจนว่ากูจะนี่คุบเลย อุ้ย เบิ่งแล้วพี่น้องนะ อู้ จุกใน จุก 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 นี่นั่งลงนี่นี่ มีแฮงหามหยัง <laughs> เอาต่อใหญ่กับไข่ต่อแบบแหลมๆ ปิลิตนี่ตี เฮ้ย เคยมาละไดดากออกเลือดเลย โพดโพ เอาพวกหมู่นี่มาเฮ็ดหยังนี่ ไปแซวๆ อยู่นี่ สีขาวนี่ มานั่งเผาก่อนน้ำอ้อยติเนาะ เฮ้ย เลือดแตกก็มี โอ้ย มันมาเผาก่อนน้ำอ้อยก่อนเดียวพุ่น โอ้ ถ่ากำลังสิมากิน เก็บไปเก็บมาก็สิพอได้แกงอยู่ได้ล่ะ กำลังตูม กำลังตูมๆ เลย ตรงนี้แจ้งดีค่ะ
นี่มันหลีอยู่นี่ ทางเจ้าแนมบ่เห็นดอก
นะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ยุงมันไหม้เสือกอันนี้เฮาตัวนี่ เสือกกระตาสิขาด มีรถแห่บ่ อุ้ย ดอกนี่แหม นี่ บ่ ไปบ่ทันฮอด อยู่ทางนั้น กำลังขึ้นใหม่ กำลังตรูม ตัวใหญ่ๆ คักเนาะสู ว่าให้เก็บเห็ด ดอกนี่ซ้ำเห็ดไข่เอาเลยโลด ขาวจั๊วะ มันเมซี่ ตัวนี้ อุ้ย กำลังดันดิน
หมู่
ให้นกแปะ
อุ้ย หัวหลุด
หัวหลุดหัวหล่น นี่ดิ สู มึงเป็นหยัง ป้านน้องบาดเอาเลยโลด ดึงกล่องกลับบ่คือกล่องสูเด้ กล่องเฮามันเฮ็ดให้เมาได้
พี่
โอ้ย เบิ่ง
มันจะเหยียบ พี่
เวงเวง ใส่
มันเยอะอยู่เด้
มันหลายอยู่ ของมันหน่อยนี่
มันบ่ทันได้ใหญ่ดี อุ้ย มีดกับอัน
เห็ด
เห็ด นี่ซ้ำนี่แค่นี้
เออ นี่ รุ่นนี้เนาะ สุดเทอละสองดอก นี่ พอได้แกงอยู่ได้ละเปล่
ได้อันนี้อยู่ ใส่บวบๆ จักสองสามหน่วย
นี่ใส่ยังไง แกงใส่เห็ดก็แซ่บ มันได้หลายสิแกงใส่เห็ด
พี่ก่อน
เฮ้ย มีอันนี้นำตัวนี้
เนี่ยวะ
นี่
แมงคับ สมัยแต่กี้ เห็นอยู่ในต้นไม้มันเอาบ่ได้ แต่เป็นเด็กน้อยมักเล่นคักเด้
มักเล่นมักเลี้ยง
แม่น
ฟังเสียงอันฮัด เอาเสือกฮัดไว้แล้วก็ฟังเสียงมันบิน เบิดไป
เบิด
ดอกไงอยู่พี่
ได้บ่ล่ะ สองเด้นั่น
พี่ ได้อยู่ โอ้ บ่ได้
ตัวนั้นบ่ได้
ตัวนี้ได้
นั่น
ตัว
ไม่ตก
สอง
เสียมก็เอาบังดอกเห็ด
ดอกมันน้อย
พี่ เอาพี่
ใช่ไหม ก็ซ้ำดอกหนึ่งเลยนะ
ต้นเหลือแต่ใบ
โอ้โห
แตก
เหอะมา รัดขา
ขาใหญ่เนอะ
ดอกแรก โอ้ย ตัวนี้ก็เปื่อยไปกองๆ อยู่
บ่ได้มาเบิ่งเนาะ
โอ้ เดือนพฤศจิกายน ยังมีเห็ดให้เก็บ เขาก็มี
เฮาเก็บไว้จนฮอด อู้ เกือบกลางเดือนพฤศจิพุ้นเด้
แม่นบ่
ที่หมู่เฮาพากันไปเก็บเห็ดปวก
โอ้
ปีข่อยออก ปีข่อยท้องมิวสิก
อยู่ไอ้โพนทราย
เห็ดปวกมันตากแดดน่ะ
บ่
มันแล้วแต่ปี ปีนี้ออกพรรษาไว้ซื่อๆ ดอก ย่างขวม
เกือบเป็ดเลยเป็ด
ขาใหญ่ดีเนาะ
นี่ยังเล่นหัวเพิ่น หัว เปื่อยหลายดอกเลย
มันเหลื่อม
ขาวจุดหน่อยติเนาะ
เหลื่อมแดด
เหลื่อมแดดพี่ เปื่อย
เปิดออกบ่ เปิด <laughs> กิ่งคมลม ว่าสิจับค่อยๆ มันก็บ่ค่อยเนาะ
โอ้ ดอกแข็งคงดอก
โอ้ มันหลุดมาป่งไว้คนละอัน
มันก็สิใหญ่อยู่ใด ดอกก็สิใหญ่ไปจังหนึ่ง ขาก็สิใหญ่ไปนี่
จักดอก
เป็นไข่ก็มี
เออ มดแดงครบหน้าผาก
มาสิตก เบิ่ง
โอ้ย ได้บ่
ดอกบักอย่างงาม แต่หัวมันหล่น ขาได้ ขาแข็งอยู่ ดอกงามอยู่ โอ้ย ดอกงามดีเนาะ
โอ้ ขาใหญ่ดิ ดูสิ พุ่น พุ่น นี่ เอาได้ ได้ ได้
ได้
บ่แม่นสับตัวนี้ พี่
ใหม่ๆ อันนี้คือ ไข่ตลอดแต่เละ
จะสีว่ามันกินแสบ
แม่น แต่คันแขวว่องนี่มันบ่ถืกเด้ มันบ่ถืก <laughs>
โอ้ คือเห็นเนี่ย
มันเปื่อย
ขาวดีค่ะ ใต้ใบไม้
โอ้
อุ้ย งาม ตุ่ม
งาม งาม งาม
พูนเข้าไปสิ
น้องเป้ เก็บเห็ดข้าวโพด เห็ดข้าวโพด คือสิปลูกผักมื้อใด ยามใด
โอ้ เขาฉันเพาะไว้แล้ว
เดือนใด เดือนพฤศจิกานี่เด้เนาะ
แม่น เพาะไว้แล้ว รอแต่เพิ่นใหญ่ บ่ทันได้อัปเดตอยู่ แต่ว่าบักพริกนี่พร้อมสิปลูกละ
บ่
ให้ไคแหน่ก่อนสิไปปลูก
แล้วเขามั้งเนาะ
บ่แล้วดอก มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยสิปลูก
น่ะ
ปลูกในโพนดิ
โอ้ ปลูกในโพน เออ นี่อยู่ก็สมัครเปิดอยู่
ติดแต่ อุ้ย ดอกบ่ยังอ่ะ เดี๋ยวก่อน
มดแดง เออ
เรียกว่ามดแดงหลาย
มดแดง ทุบหน้าผาก
ไง อุ้ย มือกล้องสมัครเล่นเลยนี่
ของ มันจะเป็นแต่มือเก็บปะติ
เออ
เป็นได้เบิดทุกอย่างนั่น
บอก มันอยู่ในเหอะ เป็นภาพมุมไกลเอาเด้อพี่น้อง
ดอกใหญ่ใหญ่
บ่ทนบืน อุ้ย พี่เด้ไต่ใหม่ทั้งพี่ก็มี
ไต่ใหม่ลูก
ดอกใหญ่
ขาก็ใหญ่พูด เต็มอยู่ จะได้สิดูดออก
มาหลีอยู่นี่ นี่ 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 นี่
ไหน
นี่ ไม้ใหญ่ๆ ตัวนี้นี่แหม
เอาสีศพสีพี่ ให้เฮาใช้สีตัวพี่ก็
<laughs>
พี่ มันอยู่ใกล้มือเฮานี่
เอานั่น เห็นอยู่
เออพี่ อุ้ย ปวกกระบังพอง ว่าแม่นเห็ดปวกสิออกอีกแล้ววะแปลก
คิดว่าฝนมันอยากตกเด้
เออ มันจืน อู้
มาพี่นี่
ตาล่ะ
นี่ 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 นั่นล่ะ ไต่ไป เออ ดอกบะยางงาม
โอ้ ดอกบะยางงาม ปวก
บ่บักใหญ่
อุ้ย เบิ่งขา
บางดอกนี่ซ้ำเห็ดไข่
เพราะว่านี่ นี่เด้ นี่
ขาใหญ่ดี แม่น อุ้ย
ปาด
อุ้ย มดแดงหลายแฮง
งามค่ะ
เอา ดอกขาใหญ่ดิ ขาจะสีของคือตายำแซ่บ
พี่
แต่ว่าแกงเห็ดข้าวแป้งเนี่ยนะมันแซ่บ
อุ่นหลัวดีเฮาว่ะ บ่มีพิษบ่มีภัย
ภาคเหนือเขาว่ากินเห็ดข้าวแป้งจะได
เป็นหยัง
กระเด็ดดิ
แม่นบ่
เขาก็ว่าเห็ด
คนละอย่างมั้ง
คนละแป้งหรือเปล่า
คนละแป้ง นั่นแป้งเปียก
หมอเนี่ยก็บ่หานฮอดกินเห็นข่าว อุ้ยว่า
แป้งคนละแป้งบางเทื่อ
มันมีแป้งมันคล้ายกันอยู่เด้ คันเฮาแนมดีๆ
นี่ข้าวเห็ดละโงกหรือเปล่า
ไม่ใช่เห็ดรวมนั่นแหละ ไต
เอางามขาใหญ่ ได้ตั้งหลาย
มันเขาไปอยู่ในใบไม้ในเด่นเด่นตัวน่ะอย่าเคลียร์แห้ง ปัง
โอ้ยผีกับฟอง
ว่าอย่าเคลียร์แห้ง
แต่ดอกใหญ่
พูนพูนพูน
ๆ
พูนไปอีก
พี่กันจะต้องหลายดอกตัวนี่
พูนพูน
นี่ตัวนั้นไหนเที่ย
เทข้าวแป้ง ปลาเฮ็ดข้าวแป้งเด้อจ้ะพี่น้อง
พูนโอ้หลายดอกตัวแป้ง
ก็พุ่นละก็เขาไปถั่ว
ขนาดเห็ดเบื่อได้สู
นะ
เออผสมกันก็เห็ดข้าวแป้งพู
เห็นมันโบโบโพโพ
โอ้
แม่นบ่บัดนี้ เหมือนยัง
โพดบ่ไปแล้ว
ดอก อุ้ยงามจุด พุ่นพุ่น
เละ
พุ่นพุ่น
ไหน
นั่นน่ะขาวอยู่น่ะเขาไปอีกเขาไปอีกเขาไปอีก แนมหลอดส่อง เห็นยัง
โอ้ยนี่เด้ออันใดอันใดก็ได้ สุ่มมันแห้งแก่
แกเห็นแห้งในซองอันละ
โอ้ยงามอยู่ว่าเห็ดข้าวปีกงามเนาะ
โอ้ยเหลื่อม
เชื้อ อุ้ย สรุปยอดเก็บเห็ดข้าวแป้งหมานอยู่ค่ะพี่น้องพอได้กินได้อยากพอได้แกงเลยแกงไงเติบอยู่เพราะว่าดอกนี่ก็ทายดอกนี่ก็บ่ได้ทายแล้วก็ดอกตูมก็หลายไปแล้วค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเอาหน่อใหม่หวกเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกความรักความห่วงใยเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ฝาเปิด มาฮอดเฮือนเทใส่พระถาดได้บักอย่างหลายๆ ค่ะพี่น้อง ได้แกงบักอย่างใหญ่ๆ เลย เพราะว่าดอกตูมก็หลาย หมานเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกจากจากจาก เห็นคนแล่นกู้ข้าวในหนทาง โอ้ย เป็นตาเหลือตนเนาะ ตกบักอย่างแฮงๆ เลยนะ ถือว่าหมานอยู่ พอได้แกง พอได้กินอยู่ มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝน